สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนไพ่ยิปซี by หมอวาสนะคะ วันนี้หมอวาสจะมาสอนไพ่ The Tower หรือตึกถล่มนะคะ ในรูปหน้าไพ่ของ เจ็ดสิบแปด ดอค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะมาเปิดห้องเรียนไพ่ยิปซีมิติจันทร์กับหมอวาสค่ะ วันนี้หมอวาสเปิดสอนนะคะ ตอนนี้นะคะเปิดสอนไพ่ยิปซีออนไลน์อยู่นะคะ ในเวลานี้กับเกี่ยวกับการเรียนรู้ไพ่เจ็ดสิบแปดดอประตูชีวิตทั้งเจ็ดสิบแปดบาน หน้าไพ่มีเจ็ดสิบแปดใบมีประตูหมดเลยค่ะ มหัศจรรย์ของไพ่ทาโร่มากๆนะคะ และไพ่ชุดนี้นะคะจะหน้าไพ่จะแตกต่างสิ้นเชิงกับ
กองไพ่หน้าไรเดอร์เวทสากลดังรูปนี้ค่ะ
การเรียนรู้พื้นฐานการเรียนไพ่นะคะ ถ้าใครอยากเรียนเจ็ดสิบแปดดอหมอวาสมีสอนนะคะ และมีคู่มือด้วยคู่มือแยกจำหน่ายนะคะ เล่มละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ หรือถ้าจะซื้อกล่องไพ่นะคะพร้อมคู่มือก็จะเป็นราคาพิเศษเลย เอาไปลองศึกษาเองนะคะ วันนี้ หมอวาสจะมาสอนไพ่ Tower ถ้าเป็น Rider Waite นะคะ คุณจะเห็นว่า Rider Waite เนี่ยเขาจะเป็นไพ่ที่เป็นรูปตึกถล่มเหมือนกันนะคะ แต่ของเจ็ดสิบแปดดอจะมากกว่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีประตูเปิด มีกองไฟ มีคลื่นพายุนะคะ มีคลื่น คลื่นของแม่น้ำที่สาดแล้วมีคนวิ่ง มันหมายถึงว่าอุปสรรคครั้งนี้มันมีโอกาสรอด ประตูทางรอดมันออก แต่คุณจะออกถูกหรือเปล่า ถ้าคุณออกไม่ถูกประตูนะคะเจ็ดสิบแปดดอ ดูไพ่ข้างเคียงด้วย ถ้าคุณออกไม่ถูกประตู คุณก็จะติดแงกอยู่ในอุปสรรคนั้น จนหาทางออกไม่ได้ จนคุณอาจจะมอดไหม้หรืออาจจะแบบต้องติดกับอยู่แบบนั้นชีวิตอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ ไพ่ทาวเวอร์หน้าไพ่ก็ติดลบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางสำเร็จ แต่มันมีทางออกของปัญหาทุกๆปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะหาทางเจอหรือเปล่า ไพ่ข้างเคียงจึงมีผลในการพยากรณ์ เรามาดูในความหมายของไพ่ทาวเวอร์กันนะคะ ไพ่ทาวเวอร์เนี่ยนะคะ ในความหมายคือ ในแง่ไม่ดีเลยเนาะ ก็คือข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเนาะ อะไรก็ตามที่ไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้น ฟ้าผ่าเรารู้ไหมล่ะ เราไม่รู้นะคะว่าจะมีเกิดฟ้าผ่าเกิดขึ้น แต่เราจะรู้เมื่อผลของมันได้สำเร็จขึ้นมาแล้ว ถูกไหมคะ นี่คือไพ่ทาวเวอร์ คำพูดคำจาอยู่ดีๆคุยกันดีๆ สามีภรรยาอยู่ดีๆทะเลาะกัน คำพูดบาดใจ อยู่ดีๆไม่ตั้งใจทะเลาะ นี่คือไพ่ทาวเวอร์ โทรศัพท์แบตบวม ไพ่ทาวเวอร์ อยู่ดีๆหลังคารั่วต้องเสียเงินเป็นแสนเพื่อซ่อมหลังคา นี่คือ The Tower ไพ่ The Tower ต้องมีการซ่อมแซมซ่อมสร้างถึงจะเป็นการถูกโฉลกหน้าไพ่ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีการแตกหักเสียหายมีการพังนะคะ คุณจะต้องซื้อใหม่ แต่สิ่งหนึ่งของหน้าไพ่ทาวเวอร์ที่ดีและสอดคล้องคือถ้าคุณกำลังมองหาบ้านมือสอง ต้องมีการ renovate ซ่อมแซมซ่อมสร้างต่อเติม อันนั้นดี แต่ถ้าคุณเอ่อคุณกำลังจะสมมติว่าหมอวาสเคยได้ไพ่ Tower นะหมอวาสจะสอนและได้คู่กับไพ่ The Emperor คือไพ่จักรพรรดิคู่กันหมอวาสเอ๊ะเราจะไปไหนเปิดไพ่ดูดวงล่วงหน้าเราจะไปไหนสุดท้ายวันนั้นหมอวาสได้ไปงานย้ายศาลหลวงพ่อกวนอูที่ มีนบุรีค่ะแล้วมีการโอ้โหจุดพลุปัดดังเปี้ยงป้างย้ายจากศาลเล็กขึ้นศาลใหญ่แล้วสิ่งที่หมอวาสไม่เคยคิดหมอวาสได้หนวดนะคะมันเป็นสิ่งมงคลมากๆซึ่งหมอวาสไม่มีความรู้มาก่อนได้หนวดมังกรเขาบอกให้ดึงเลยแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ เป็นสิ่งมงคลเพราะมังกรพญามังกรคือมังกรตัวใหญ่เนี่ยเขาต้องเข้าไปขดในศาลาใหม่เพื่อขอพรนะคะหมอวาสก็ได้หนวดมาได้ชายผ้าสีชมพูที่เป็นเหมือนกับว่าเราต้องจับส่งท่านนะคะหมอวาสก็ได้มานี่คือการ The Emperor เป็นตัวแทนของไพ่ เป็นตัวแทนขององค์หลวงพ่อกวนอูเจ้าพ่อกวนอูและ Tower คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพอใบสองใบมารวมกันคือจุดประทัดเสียงดังมงคลความยิ่งใหญ่และหมอวาสก็ได้สิ่งมงคลจากตรงนี้ เห็นไหมคะว่า The Tower มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราต้องดูไพ่ข้างเคียง ในด้านของความรักมีโอกาสเลิกหย่าเลิกล้างมีโอกาสหย่าร้างไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่จะมีโอกาสที่ปัญหามันจะเกิดการปะทุมันจะเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขั้นอาจจะลงไม้ลงมือถ้าไพ่ข้างเคียงเป็นสิบดาบ ถูกไหมคะแต่ถ้าไม่มีคำว่าไพ่ justice หรือไพ่ judgment มันยังไม่ถึงขั้นนั้นที่จะมีการหย่าร้างแต่มันเป็นการทะเลาะที่มันสุมกันเข้ามาจนพลุแตกคำพูดที่ไม่เคยพูดก็พูดกันออกมาความลับมันแตกอะไรแบบนั้นแต่ถ้าความลับแตกแล้วมีบุคคลที่สามมันก็ต้องมีไพ่อีกใบหนึ่งเกิดขึ้นเห็นไหมคะว่าการตอบโจทย์ด้วยไพ่ใบเดียวนั้นเราต้องมั่นใจเรื่องของคำถามวันนี้หมอวาสมาสอนของไพ่ Tower พอสังเขปก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวการเงินหน่อยถ้าเป็นการเงินล่ะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับการ renovate เกี่ยวกับอาคารที่พักอาศัยที่ทำงานที่บ้านหรือที่ร้าน คือมีเรื่องเสียเงินเสียทองแหละไม่ไฟดับไฟติดไฟรั่วต้องมีเกิดแหละมันต้องไม่ดีแหละถูกไหมคะแต่พอมันเปลี่ยนแล้วมันก็จะดีขึ้นไง เพราะมันเก่าแล้วมันก็จะดีขึ้นไง ถูกไหมคะถ้าเป็นคือถามว่าหุ้นส่วนของเราดีไหมจับได้ไพ่ใบนี้ไม่ดีน่าจะมีการทะเลาะกันในภายหลัง ถูกไหมคะนี่คือไพ่ Tower ที่จริงแล้วใบเดียวตอบโจทย์ได้ไหมตอบได้ค่ะถ้าคุณมั่นใจในคำถามของคุณอย่างชัดเจนแต่ควรจะดูไพ่ชุดใหญ่และไพ่ข้างเคียงจะได้ขยายความหมายของไพ่ Tower ให้เราได้ save ตัวเองปกป้องตัวเองแล้วก็รู้ทันตัวเองรู้ทันโชคชะตาเมื่อเกิดปัญหาเราเลี่ยงไม่ได้นะคะอุปสรรคเราเลี่ยงไม่ได้เพราะไพ่ Tower เป็นไพ่ใบใหญ่มันต้องเกิดอยู่แล้วแต่อุปสรรคครั้งนี้เราจะมีสติมากขึ้นเพราะเรารู้อยู่แล้วมันจะต้องเกิด นี่คือการดูดวงของหมอวาสถ้าอยากเรียนรู้ไพ่อ่านได้แบบ แม่นยำอ่านได้แบบอ่านได้ทะลุปูโป่งของเข้าใจแก่นแท้ของไพ่โบราณของอาจารย์พาเมล่าในยุคโบราณเลย แล้วก็สอดรับกับความเป็น original ความเป็นปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ เราต้องมาเรียนรู้กันค่ะ การอ่านไพ่แบบโบราณผสมการดวงชะตาแบบสากล ถ้าใครอยากเรียนรู้ไพ่ตอนนี้ออนไลน์หมอวาสเปิดอยู่นะคะ เราใช้เวลาเรียนด้วยกัน สาม วัน วันละ สาม ชั่วโมง คุณเข้าใจแล้ว แต่ประสบการณ์คุณต้องไปเอาไปจัดการมา แต่หมอวาสจะเรียบเรียงลำดับการคิดให้ การพยากรณ์ให้ไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอ ความหมายใกล้เคียงกับไพ่ไรเดอร์เวทแต่จะขยายหัวใจออกมาอีก เพราะหน้าไพ่มีไม่เหมือนกันเลยทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจความมีเสน่ห์ของไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอ ประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บาน คุณต้องมาเรียนรู้ไพ่กับหมอวาสหรือจะรับคู่มือไปเรียนเองก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วสำหรับวันนี้สอนไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาสอนเปิดห้องสอนกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี หมอวาสอยากให้ทุกคนมีอาชีพที่สองที่สาม หรือว่ามีอาชีพดูดวงในการช่วยเหลือตัวเองหาช่องทางการทำมาหากินนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ปิดห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลาสหน้าค่ะ
สนใจเรียนไพ่ยิปซี ฟังนะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้ขออนุญาตมา เดี๋ยวขยับหน่อยนะคะ สั่นไปไหม มา present นะคะ เกี่ยวกับหนังสือนะคะ ถือว่าเป็นคู่มือไพ่ยิปซีประตูชีวิตนะคะ ไพ่เจ็ดสิบแปดดอ ประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บานนะคะ ไพ่ทั้งหมดจะมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ นี่คือกล่องซีลกล่องใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้เปิดกระใช้งานเลยนะคะ เป็นซีลพลาสติกมาแบบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นประตู คนที่เจอทางตันก็จะเจอประตูตัน คนที่เจอทางรอดก็จะประตูก็จะเปิด แล้วก็เจอสิ่งดีๆที่อยู่หลังประตูบานนั้น ไพ่ใบนี้หมอวาสใช้ทำนายค่อนข้างตรงและแม่นยำ และหมอวาสก็ ขอประชาสัมพันธ์ว่าหมอวาสเปิดสอนนะคะ Tarot of the เจ็ดสิบแปด Door เนี่ยนะคะ อ่าเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ตอนนี้เรายังเปิดคอร์สออนไลน์อยู่ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ในการลงเรียนนะคะ ก็คือคู่มือ แต่ส่วนไพ่ต้องซื้อแยกต่างหาก หมอวาสก็มีจำหน่ายเช่นกันนะคะ เป็นไพ่แท้กรีดง่ายนะคะ ไพ่หนังสือคู่มือเล่มนี้นะคะ จะประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอ เจ็ดสิบแปด ประตู ประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บานนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ และนี่คือไพ่ตัวอย่างของไพ่ที่อยู่ด้านหน้า เป็นไพ่ The Empress ทุกคนจะสังเกตว่าจะแตกต่างจาก Rider Waite ไพ่ Rider Waite กล่องสีเหลืองนะคะ ที่หมอดูจะใช้กันเป็นไพ่พื้นฐานในการเรียน แต่ถ้าคุณอยากสนใจอยากเปิดประสบการณ์ อยากหาความเป็น Limited Edition นะคะ อยากเรียนรู้กับไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอชุดนี้นะคะ หรือคุณจะซื้อคู่มือรับเป็นคู่มือกับไพ่แท้นะคะ ไปลองเรียนไปลองศึกษาดู ทุกอย่างถูกบรรจุไว้ในหน้ากระดาษ เอ สี่ ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด หน้าได้นะคะ หนามากทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ว่าคุณจะเรียนหมอวาสยังไม่ได้กุนขอบนะคะ เพราะว่ามีลูกลูกศิษย์สั่งนะคะเราเอาไปเพื่อศึกษาเองเนี่ยจนต้องไปจัดการสั่ง เพิ่มเติมมาแล้วนะคะ ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ ถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์เราจะมีเรียนทั้งหมดสามวันนะคะ ช่วงนี้สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลย แล้วเราจะจัดสรรวันให้นะคะ เรียนทั้งหมดสามวันคุณจะเข้าใจ และคุณก็สามารถเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของคุณได้นะคะ หมอวาสจะเน้นกระชับ เน้นย้ำแม่นยำ
ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดจะปลีกย่อยเยอะมากนะคะ
แล้วก็การอ่านไพ่แบบสากล เราจะไม่ได้เราจะใช้ความเป็นแก่นแท้ความเป็น original ของไพ่ไรเดอร์เวทแต่เราจะผสมความเป็นสากลของเจ็ดสิบแปด Doors นี้เข้ามา
ต้องดูไพ่ประกอบกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนรู้ไพ่อ่านไพ่อย่างความสุขมีความสุขมีอารมณ์ร่วมกับหน้าไพ่ แนะนำให้ทักหมอวาสเพื่อที่จะเรียนรู้ไพ่ยิปซีเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ากับไพ่ชุดไหนใบไหนความหมายแบบไหนนะคะ
มันจะทำให้คุณสนุกในการอ่านการพยากรณ์ที่ลุ่มลึกละเมียดละไมและชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ถ้าคนที่มีประสบการณ์การอ่านไพ่
วันนี้สวัสดีค่ะ
เจ็ดสิบแปด อ่า อ่านไพ่ Rider Waite มาแล้วกล่องสีเหลือง ทุกคนจะรู้สึกว่ากล่องนี้ขยายออกมาอีก ขยายหัวใจ ขยายความหมายฉีกออกมาอีก จากหน้าไพ่เดิมๆ หน้าไพ่นี่เขาไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจหาความเป็น Limited Edition หาอาชีพเสริม ในช่วงเวลานี้หาความสามารถพิเศษที่ตัวเองสามารถ จัดการหรือดึงมันออกมาได้ แล้วหมอวาสจะช่วยดึงมันออกมาอีกนะคะ ก็ลองสอบถามและทักทายที่เพจ Facebook ชื่อเดียวกันนะคะ ดูดวงหมอวาสยิปซีมิติจันทร์นะคะ หรือทักในคอมเมนต์นี้และเราไปพูดคุยกันที่เพจก็ได้นะคะ ถ้าสนใจก็ยินดีเปิดรับทุกๆคน และถ้าใครอยากให้หมอวาสได้ใช้โอกาสนี้ในการสอนแบบออนไลน์ แล้วไว้ใจหมอวาสก็เรียนเชิญติดต่อมานะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นี่คือสิ่งที่หมอวาสนำเสนอและประชาสัมพันธ์ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่โลกแห่งความมหัศจรรย์โลกของ Amazing Tarot นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดูความในใจที่ทุกคนมาเรียนออนไลน์กับหมอวาสพอเป็นตัวอย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้พี่วาดนะคะ เรียนกับพี่วาดวันนี้นะคะ ทางออนไลน์ค่ะ เป็นวันแรกนะคะ ก็จับได้ไพ่เป็น จะเป็นหมอดูแบบ Magician ค่ะ แล้วก็พี่วาดจับใบนี้ให้นะคะ เป็น Ace of Cups ค่ะ เรียนกับพี่วาดวันนี้สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็พี่วาดเคลียร์ทุกข้อสงสัย เคลียร์ทุกความไม่เข้าใจทุกอย่าง คือฟังอย่างเดียวแล้วสามารถ คิดต่อได้ สามารถอ่านไพ่ออกได้ทั้งหมดเลย คือเยี่ยมมากๆ เยี่ยมจริงๆ คือรู้สึกไม่ผิดเลยที่มาเรียนกับพี่วาดค่ะ ขอบคุณนะคะ